คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีศาสนาจารย์คนหนึ่งครับ ในคำเทศนาของเขา เขาได้กล่าวถึงปูมหลังขององค์พระเยซูคริสต์ว่า พระองค์มาจากเมืองนาซาเรต ซึ่งเป็นเมืองที่เล็กมากๆ เล็กกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของสนามฟุตบอลขนาดใหญ่บางแห่งด้วยซ้ำ และเมื่อมีข่าวเรื่องพระบุตรของพระเจ้าทรงมาบังเกิด ก็จะมีทั้งผู้ที่เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อ ที่ไม่เชื่อก็เพราะว่าพวกเขารู้จักเมืองนาซาเรตว่าเป็นเมืองที่เล็กน้อยมากๆ แต่ในท้ายที่สุดพระบุตรพระเจ้าที่ลงมาบังเกิดในเมืองเล็กๆนี้ ก็ได้ช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากการถูกพิพากษาโดยผ่านทางความเชื่อในพระองค์ครับ และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้คืนนี้ผมอยากนำมาหนุนใจผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านของผมครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดในสถานที่แบบไหน ไม่ว่าคุณจะเติบโตมาแบบไหน ไม่ว่าในอดีตจะมีเรื่องราวอะไรที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเคยมีความทรงจำที่แสนดีหรือเจ็บปวด แต่ผมเชื่อว่านั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ และไม่ว่านั่นจะเป็นเรื่องอะไร พระเจ้าจะทรงทำให้สิ่งนั้นเกิดผลขึ้น และทวีคูณพระพรในชีวิตคุณอีกมากมายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ได้กำหนดว่าคุณจะเป็นคนที่ล้มเหลวนะครับ พระเจ้าสร้างคุณได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม พระเจ้าไม่ได้ใช้คุณเพราะคุณมีเงิน หรือเพราะคุณเก่งกว่าทุกคน หรือเพราะคุณไม่เคยผิดพลาด พระเจ้าใช้คุณ เพราะพระเจ้ารู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช้การได้ พระองค์เห็นคุณค่าในตัวคุณ สิ่งที่ไม่มีใครเห็น พระเจ้าทรงเห็น และพระเจ้าจะสร้างคุณ เพิ่มพูนความสามารถในชีวิตของคุณ เพื่อจัดเตรียมคุณเพื่อเป็นพระพรครับ ขอเพียงแค่คุณต้องยอมให้พระเจ้าใช้ แล้วคุณจะพบว่าคุณคือคนที่มีคุณค่ามากครับ คุณจะพบว่าเมื่อคุณยอมให้พระเจ้าสร้างชีวิตและใช้คุณ คุณจะเป็นประโยชน์กับผู้คนมากมาย คุณจะค้นพบของประทานที่เสริมสร้างสังคมและสิ่งรอบตัว คุณจะพบว่าตัวคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเดิม ความล้มเหลวจะไม่มีในชีวิตของคุณ เพราะชีวิตของคุณจะมีความหวัง และคุณจะกลายเป็นผู้ส่งต่อความหวังของพระเจ้าไปให้คนรอบข้างครับ พระเจ้าพร้อมแล้วนะครับ ที่จะจัดเตรียมชีวิตคุณเพื่อให้เป็นคนที่ใช้การได้ แล้วตัวคุณล่ะครับ พร้อมไหมที่จะให้พระเจ้าใช้ เวลานี้พระเจ้าทรงกำลังเคาะอยู่ที่ประตูแห่งหัวใจของคุณ รอให้คุณอนุญาตให้พระองค์เข้าไป ให้พระองค์ได้ครอบครองหัวใจของคุณ ได้เป็นผู้ที่ชี้นำคุณจากนี้และเสมอไป พระเจ้าจะทรงใช้คุณทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และมีเพียงคุณเท่านั้นที่พระเจ้าทรงวางใจให้รับผิดชอบภารกิจนี้ เพียงแค่คุณยอมเปิดใจให้พระองค์ และยอมขานตอบการทรงเรียกของพระองค์นะครับ สุดท้ายนี้ผมขออธิษฐานเผื่อผู้ฟังที่คุณจะมีความกล้าหาญที่จะเปิดใจให้พระองค์ทรงใช้คุณนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของคุณผู้ฟัง ที่พระองค์ทรงเรียกเขาไว้และเลือกเขาไว้ ไม่ใช่ที่ถิ่นกำเนิด ไม่ใช่ที่การศึกษา ไม่ใช่ที่ความสามารถ ไม่ใช่ที่การเติบโต แต่เป็นที่หัวใจของเขา และความกระหายของเขาที่อยากจะแสวงหาพระองค์ และอยากจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยทั้งชีวิตของเขา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรมากมายที่จะสำแดงในชีวิตเขา จากนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน และถ้าผู้ฟังได้รับคำหนุนใจจากคลิปนี้ ก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ